ยูสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เออ วันนี้นะคะ แม่ไผ่นะคะ ก็จะมากับหัวข้อนะคะ สิ่งที่เรียนรู้ในวันนี้ของอ่า เข้าคอร์สนะคะ ของผู้กองเบนนะคะ อ่า ลืม คอร์สเลยนะ <laughs> ลืมชื่อคอร์สแต่วันนี้เข้าไปเรียนนะคะ กับแบบเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์การสร้างตัวตนนะคะ ของผู้กองเบนนะคะ สิ่งที่แม่ไผ่ได้รับวันนี้เลยนะคะ คือแบบว่าโดนหัวใจมากคือวันนี้ค่ะ เราได้เห็นภาพทุกอย่างได้เห็นภาพความง่ายที่เราสามารถจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ โดยที่เราเนี่ยแหละ ทำด้วยตัวของเราเอง คือวันนี้การที่เราจะหาเงินบนโลกออนไลน์นะคะมันง่ายมากมันง่ายจนที่เราเรียกที่ว่าเราไม่รู้วิเขาเรียกอะไร เรา เหมือนวันเนี้ยเราไม่ต้องลองผิดลองถูก เพราะว่าอย่างผู้กองเบนนะคะเขาก็ได้แบบว่าลองผิดลองถูกมาเรียบร้อยแล้ว จนวันนี้เขาได้กลั่นกรองเป็นความรู้ให้กับเรา สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามานะคะทักทายกันได้นะคะ คือสิ่งที่ได้เลยนะคะรูปที่ไผ่เห็นเนี่ยค่ะ คือจะมีสี่ step ที่เราจะประสบความสำเร็จได้วันนี้ลองดูนะคะ ว่าเราอยู่ในขั้นไหนแล้วคนที่จะเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์หรือเป็นพวกเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับการสร้างเพจการสร้างตัวตนในเพจนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้ก่อน เหตุผลที่เราทำไมต้องสร้างตัวตนต้องสร้างเพจต้องสร้าง YouTube ต้องสร้างอะไรบนโลกออนไลน์นะคะ คือไผ่กำลังจะบอกว่าเราได้เงินได้เงินจากไหน ได้เงินจาก Facebook ได้เงินจาก YouTube นะคะ อันนี้บอกก่อนมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถทำการตลาดได้นะคะ เดี๋ยวจะแม่ไผ่เล่าไปแล้วจะงงนะคะ คุณเก่งด้านไหน คุณก็เอาตรงนั้นนะคะ มา เขาเรียกว่ามาสร้างตัวตนออกมา คุณชอบในการเย็บผ้า คุณก็แสดงการเย็บผ้าให้ดูเลยว่าทำยังไง ถ้าวันหนึ่งมีคนติดตามอะค่ะ คุณเขาก็จะมี limit เนาะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขั้นตอนของ Facebook ขั้นตอนของ YouTube ว่าต้องติดตามเท่าไหร่ถึงจะได้เงินต้องทำยังไง เขาก็จะมีหลักและเหตุ เหตุผลในการให้เงินให้กับเรา เพียงแค่วันนี้เรางัดตัวตนออกมาแค่นั้นเอง หรือหลายคนนะเคยเห็นไหมคะ ช่องใน YouTube อะยกตัวอย่างเก๋ไก่สไลเดอร์ค่ะ เขาก็จะมีพวกว่าแบรนด์เกี่ยวกับพวกมาสร้างให้เราโฆษณาให้ เช่นพวกแก๊ปอย่างเงี้ย พวกเซเว่นเงี้ยมาให้พวกเก๋ไก่โฆษณาให้ เขาก็ได้รับเงินนะคะ เชื่อไหมคะว่าเก๋ไก่ได้รับเงินนะคะ เป็นหลายเป็นสิบสิบล้านเลยนะคะ กับ YouTube อะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้สร้างตัวตนไว้แล้ว แล้วใครๆก็ติดตามเขา มันทำให้เขาสามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำการตลาดที่ง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ใบไผ่ ก็คือจะเล่าให้ฟังว่าเราการเป็นตัวตนเนี่ยมันสามารถได้เงินได้จริงๆนะ อย่างผู้กองเบนซ์ไทยอ่าเขาก็ได้อยู่แล้วเนาะจากการเป็นตัวตนตรงนี้เอง วันนี้สี่ step ที่แม่ไผ่จะให้นะคะ คือรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ได้เลย มันเห็นภาพว่าวันนี้การที่เราจะสำเร็จอ่ะมันคือโคตรง่ายเลย มันเห็นภาพว่าเราทำทีละทีละ step ทีละ step นะคะ การเป็น beginner นะคะ ก็คือการเริ่มต้นเนาะ เราจะเริ่มต้นก่อน จากนั้นก็ค่อยๆสลับไปเขาเรียกขยับเป็นเซเลบแล้วก็เป็นไอดอลแล้วก็เป็นไอคอน อันนี้คือเป็น step step เลยนะคะ แต่ละ step ของผู้กองเบนซ์นะคะ ก็จะย่อยลงไปว่ามันต้องเป็นขนาดไหนถึงจะเรียก Begin ต้องเป็นถึงขนาดไหนนะมันต้องเป็นเซเลบคนต้องจดจำเราขนาดไหนถึงจะเรียกอ่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนี้ได้เนาะเขาก็จะมีของเขาอยู่ ไผ่คงไม่เจาะลึกนะคะแต่สิ่งที่ได้จากนี้เลยนะคะคือสี่หัวข้อนี้มันคือเรื่องราวที่เราจะค่อยๆเป็นบันไดขั้นค่อนบันไดที่จะไต่ให้เราไปประสบความสำเร็จได้และเราก็สามารถได้รับเงินจากช่องทางต่างๆได้แต่เชื่อไหมคะสิ่งเดียวที่มันเฉือนกันเลยคือความสม่ำเสมอเราจะมีคอนเทนต์อะไรดีก็แล้วแต่มีเสน่ห์ในตัวเองอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ตามมาคือความสม่ำเสมอคุณต้องมีความสม่ำเสมอมีพี่ท่านหนึ่งนะคะน่าจะเป็นหมอปลาอายุค่อนข้างที่ก็เกือบจะหกสิบแล้วแต่ทำคลิปทุกวันทำคลิปทุกวันจนแบบว่า เรามาดูคลิปนะคะหมอปลาเกี่ยวกับอ่าเดี๋ยวไผ่จะลอง ไผ่ก็จำชื่อไม่ได้แต่ยกตัวอย่างอ่ะประมาณหมอปลาค่ะคือ อย่าบอกว่าอายุเยอะทำไม่ได้แต่พอไผ่เห็นพี่คนนี้คือทำได้บางคนอ่ะไม่อยากโชว์หน้าก็สามารถโชว์ภาพเคลื่อนไหวก็ได้คือมันทำได้หมดน่ะคุณไม่อยากทำอะไรแต่คุณแค่นำเสนอตรงนั้นไม่อยากโชว์หน้าใช่ไหมคะคุณก็ทำภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เล่าเรื่องราวผ่านภาพก็ได้แล้วแต่เลยเพียงแค่ให้เราออกมาเพื่อให้เราจะได้รับอีกหนึ่งช่องทางของเราแค่นั้นเองคือสิ่งที่มันเฉือนกันก็คือความสม่ำเสมอมันไม่มีข้ออ้างอะไรเลยนะคะหลายคนบอกว่าอายุมากไปแต่พอไผ่ไปดูคลิปแบบผู้กองเบนก็จะให้ยกตัวอย่างนะคะว่าคลิปอะ คนอายุมากอะ ทำแล้วได้เงินยังไงก็เหมือนเขายกให้คนประเทศอินเดียเนาะอายุเกือบประมาณร้อยหกปีอะ เขาทำอะจนเขาได้รับเงินตั้งกี่หลักเป็นหลัก แบบ เป็นหลักล้านอะเออมันก็คือแบบแปลกอะคือแบบว่ามันคือช่องทางหาเงินขนาดใหญ่เลยนะคะถ้าวันนี้คุณเพียงแค่คุณสะออกมาสร้างตัวตนออกมา ออกมาอีกโลกนึงอะไผ่ก็ไม่รู้จะเอ่ยอะไรก็คือวันนี้เราไผ่ก็บอกตัวเองว่าโคตรโชคดีเลยที่ไผ่ได้มาเข้าคอร์สผู้กองเบนซ์มันทำให้ไผ่ได้ตื่นรู้มันทำให้ไผ่ได้เห็นแบบว่าเรื่องราวโลกมันเปลี่ยนไปยังไงมันสามารถหาเงินได้จริงๆคือวันนี้เพียงแค่เราอ่ะต้องมีตัวตนเท่านั้นเองบนโลกออนไลน์คือเราต้องมีให้ได้นะถ้าคุณมีได้นะคุณจะทำอะไรคุณก็รวยรวยแบบมันเห็นภาพแบบ มากๆเลยขนาดอันเนี้ยสี่ step เนี้ยบันไดสี่ขั้นเนี้ยมันเห็นภาพจบแล้ววันนี้คุณอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองคุณอยู่บันไดขั้นไหนแล้วถ้าคุณถึงไอคอนเมื่อไหร่นั่นแปลว่าก็สูงสุดแล้วคือมันเห็นภาพเลยนะคะ ก็รู้สึกแบบ สิ่งที่ได้เลยคือได้เรื่องความสม่ำเสมอวันนี้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะเราต้องมีความสม่ำเสมอจริงๆเราต้องมีความสม่ำเสมอจริงๆแล้วทำมันโดยที่ไม่ต้องฟังเสียงอะไรทั้งสิ้นทำโดยที่แบบว่า ทำไปเลยอะทำทุกวันขอให้เราสม่ำเสมอได้ไม่ได้ก็ขอให้เราได้ทำได้แบบว่าพิสูจน์ตัวเองเนาะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ เราเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณผู้กองเบนนะคะ ที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆนะคะสองชั่วโมงนะคะไผ่ได้เยอะมากแต่วันนี้คือดึงมาแค่สั้นๆแล้วกันนะคะ คือเรื่องความสม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณนะคะ ผู้กองที่ได้มาเตือนสติของผู้หญิงคนนี้ ให้เรามีสติในการที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป เพราะวันนี้เรามาถูกทางแล้วเพียงแค่เรา มี ความรู้เดินต่อไปแค่นั้นเอง ขอบคุณนะคะผู้กอง เจอกันคลิปต่อไปค่ะ